ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มผู้ติดตามบนแพลตฟอร์ม Facebook ของเรานั่นเองนะครับผมจะมีวิธีขั้นตอนยังไงเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับใครนะผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะผมจะอยู่ขวามือด้านบนนะผมสมัครสมาชิก เพียงแค่กรอกชื่ออีเมล แล้วก็รหัสผ่าน 2 ครั้งนะครับอย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะผมที่สำคัญเลยนะครับสำหรับใครนะผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะผมก็สามารถลงทะเบียนด้วยบัญชี Gmail ได้เลยครับ พอลงทะเบียนอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลย หน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะผมส่วนด้านบนนะผมก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะผมให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม Facebook ของเรานั่นเองนะครับ เข้าไปที่หมวดหมู่นะครับผม เพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์นะครับนี่ครับ ในส่วนของบริการเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะครับ ก่อนสั่งซื้อนะครับผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะผมที่สำคัญเลยนะครับ ในส่วนลิงก์นะผมให้ เราไปที่หน้าโปรไฟล์ Facebook ของเรานั่นเองนะผม กด Copy ลิงก์มานะครับ แล้วก็กดวางเลยครับ ในส่วนจำนวนนะผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มผู้ติดตามของเรานั่นเองนะผมผมเอาสัก100 คนละกันนะครับ ค่าใช้จ่ายเพียงแค่ 7 บาทเองเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ พอตรวจสอบอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กดส่งไปได้เลย ก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้ผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะผมส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับ หรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับ สถานะก็ขึ้นนะผมว่ารอดำเนินการนะผมส่วนนี้ก็ เป็นลิงก์โปรไฟล์ Facebook ของเรานั่นเองนะผมนี่ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปนะผม 7.9 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นปริมาณที่เราเพิ่มผู้ติดตามไปนั่นเองนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับ สำหรับใครนะผมที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่ายังไม่มีเครดิตนะผมเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน QR code นะผมแล้วก็มี True Money Wallet นะครับผมสำหรับใครนะผมที่เติมเงินผ่าน QR code นะผมได้รับโบนัสเพิ่มถึง 5%เลยนะผมเพียงแค่เติมเงิน 1,000 บาทขึ้นไปนะครับ True Money Wallet ก็มีเหมือนกันนะผมได้รับโบนัสเพิ่มถึง 2%เลยนะผมเพียงแค่เติมเงิน 1,000 บาทเหมือนกันนะผมถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับ สำหรับใครนะผมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะผมติดปัญหาต่างๆนะผมเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับ เพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราลงไปพิมพ์ข้อความหรือว่าส่งรูปภาพหาแอดมินกันได้เลยครับหรือว่าจะแอดไลน์ตรงขวามือด้านบนนี่ครับ ก็จะขึ้นสแกน QR code มาแบบนี้นะครับ แอดมินก็จะพร้อมตอบทุก 24 ชั่วโมงเลยนะครับในส่วนของเมนูบริการนะผมเข้ามาดูกันได้นะผมมีให้เลือกเลยและราคากันเลยทีเดียวนะครับส่วนขวามือนะผมก็จะเป็นรายละเอียดของเรทราคาต่างๆนั้นๆนะครับผม นี่ครับ ตรงเขียวๆนี่ก็จะเป็นค่าบริการของเรทราคานั้นๆนะครับผมนี่ครับ เข้ามาดูกันได้เลย สำหรับใครนะผมที่หาแพลตฟอร์มต่างๆไม่เจอนะผมให้มันเลื่อนตรงด้านบนสุดเลยนะครับ เข้าไปที่หมวดหมู่ครับผม ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะครับผม Instagram นะครับ YouTube Telegram นะครับผม นี่ครับ มีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับ ส่วน Facebook ก็จะมี ถูกใจโพสต์นะครับผม นี่ครับเพิ่มไลค์โพสต์บวกอีโมจินะครับผมเพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจเพิ่มยอดแชร์เพิ่มคอมเมนต์นะครับ เพิ่มยอดวิวคลิป Reel ก็มีนะครับผมหรือว่าจะเพิ่มคนดู live stream สดนะครับสำหรับใครที่สาย stream เกมหรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าผมไม่มีคนดูก็เข้ามาใช้บริการเพิ่มคนดู live stream ก็ได้นะครับผม นี่ผมเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์นะผมเพิ่มรีวิวแฟนเพจก็มีนะผมเพิ่มคนเข้ากลุ่ม นะครับ มีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะครับ สำหรับใครนะผมที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้เพื่อนนะครับผมเข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับทางเว็บไซต์เขาก็จะให้อัตราค่าคอมมิชชั่น 15% เลยนะผมเพียงแค่กด Copy Link ของเราแล้วก็กดส่งให้เพื่อนๆนะครับถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมไปอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเราเลยว่าผู้ติดตามของเราขึ้นหรือยังนะครับ ตอนนี้มี 1,689 นะครับผมขอกด refresh 1ครั้งนะครับ นี่นะผมผู้ติดตามของเราก็ค่อยๆทยอยเพิ่มขึ้นมาแล้วผมเป็น 1,732 แล้วนะครับผมถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะผมใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปที่ผู้ติดตามครบแล้วนะครับผม นี่นะผมผู้ติดตามของเราก็ครบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเป็น 1,789 แล้วนะผมถือว่ารวดเร็วมากๆเลยผมนั่งรอประมาณ 1-2 นาทีแล้วนะครับผม สำหรับใครนะผมที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPE SMM ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ